คีคือพลังค่ะ อันนี้เราร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เดือนละครั้ง <laughs> อันนี้คือเอ่ออบต ผู้ใหญ่บ้านอสมร่วมด้วยช่วยกันค่ะ สู้ๆโอ้โห ไงกุ๊บเมกเลย <laughs> ดูค่ะดูค่ะควันขมงขมงไปเลยค่ะ โอ้โห มองไม่เห็นกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนจ๋าอันนี้จะเป็นสายรอบเมืองเอ่อยังไม่มีใครเดินมาตรงนี้นะคะเพื่อนจ๋าเราก็มาทำความสะอาดกันค่ะ ทำความสะอาดกันเพราะว่าซอยนี้ก็ไม่คนก็ไม่ค่อยสัญจรเท่าไหร่นะคะ ซอยนี้หรูหรา <laughs> คนไม่ค่อยสัญจรเท่าไหร่นะคะเราก็มาทำความสะอาดกันค่ะทำเดือนละครั้งก็ยังดีนะคะร่วมด้วยช่วยกันอบตแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อสมทุกคนนะคะไหนสู้หรือยังคะสู้หรือยังสู้หรือยังโอ้โหสู้แล้วสู้แล้ว <laughs> โอ้ยสู้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนจ๋าก็ถ่ายทำวิดีโอให้ดูนะคะซอยนี้จะเป็นซอยที่ไม่ค่อยมีคนสัญจรเท่าไหร่นะคะแต่เราก็มาทำความสะอาดกันเดือนละครั้งก็ยังดีนะคะนี่เลยค่ะสำหรับเอ่อ ทีมอสมทุกคนโอ้โห ขยันขันแข็งกันไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะทีมผู้ผู้ใหญ่บ้านก็อยู่โน่นอบตก็อยู่โน่นโอ้โห ดูค่ะเพื่อนจ๋า นี่ค่ะนี่ค่ะโอ้โหยกโป้เลยนะคะยกโป้เลย อันนั้นคือผู้ช่วยนะคะผู้ช่วย ดูค่ะสายรอบเมืองของเราก็สะอาดสะอาดนะคะเพื่อนจ๋า ทำความสะอาดกันค่ะในหมู่บ้านของเรานะคะ อ่าซอยนี้จะไม่ค่อยเอ่อสัญจรเท่าไหร่ก็ทำความสะอาดกันไปค่ะจะเป็นสายจะเป็นสายเขาเรียกว่าสายรอบเมืองนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนจ๋า ว้าวโน่นสุดโน่นเลยค่ะ ทำความสะอาดกันไปนะคะ แต่เจ๊สดใส เดินไปช่วยเพื่อนก่อนค่ะ เหนื่อยจังเลย ดูค่ะดูค่ะ มาทำงานเหรอคะ
ค่ะ
นี่มาทำงานร่วมด้วยช่วยกัน
ทำความสะอาดวันพ่อจ้ะ
ทำความสะอาด
ร่วมด้วยช่วยกัน
เฮ้ยเก่งขยันมากค่ะขยันมาก เดินไปดูก่อนค่ะ เนี่ยร่วมด้วยช่วยกัน เห็นไหมคะเพื่อนจ๋า ขยันขันแข็งกันไปเลยค่ะ นู่นค่ะ ทำความสะอาดกันไปนะคะสายรอบเมืองของเราค่ะ ดูค่ะดูค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะแต่ฝนไม่ตกนะคะ สู้ไหมคะ สู้ค่ะ <laughs> ประธานอสม <laughs> สู้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ